สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิดาภา กิตติสท้านไตรภพนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าในปัจจุบันโลกของเรามีปัญหาด้านของขยะพลาสติกที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโลกเราเป็นอย่างมาก ซึ่งร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็มีบทบาทที่สำคัญในการช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเราด้วยค่ะ เนื่องจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ มีนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมที่ชัดเจนค่ะ ภายใต้โครงการที่เรียกว่า Seven Go Green ซึ่งจะมุ่งเน้นไปที่การลดขยะค่ะ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า แล้วก็การสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมค่ะ จากที่ดิฉันได้หาข้อมูลนะคะ ก็คือการที่เขาได้นำเอาขวดพลาสติกอะค่ะ ไปรีไซเคิลมาเป็นเสื้อของพนักงานเซเว่น ซึ่งดิฉันรู้สึกว่ามันเป็นการต่อยอดของโครงการ Seven Go Green ได้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ว้าวกันจริงๆ โครงการนี้นะคะก็จะเป็นการนำเอาขวดพลาสติกค่ะ ที่ใช้แล้วเข้าไปสู่กระบวนการรีไซเคิลค่ะ แล้วก็แปลออกมาเป็นรูปเส้นใยไหมค่ะ แล้วก็นำมาตัดเย็บเป็นเสื้อของพนักงานเซเว่นค่ะ เสื้อที่ผลิตจากวัตถุดิบรีไซเคิลนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติที่เรียกว่าน้ำหนักเบา ระบายอากาศได้ดีเหมาะกับการทำงานของพนักงานในร้านสะดวกซื้อค่ะ และอีกทั้งยังที่สำคัญเลยนะคะ ช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ โดยที่เสื้อหนึ่งตัวนะคะ สามารถลดขยะพลาสติกได้ประมาณ 8-10 ขวดด้วยกันค่ะ หากพนักงานเซเว่นทั่วประเทศนะคะ หันมาใช้เสื้อในรูปแบบนี้ก็จะสามารถช่วยลดขยะพลาสติกได้ในจำนวนมากในแต่ละปีด้วยค่ะ นอกจากประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ โครงการนี้ก็ยังสามารถเสริมสร้างภาพลักษณ์ขององค์กร ให้สอดคล้องกับนโยบาย Seven Go Green และสร้างการรับรู้ให้กับลูกค้าว่าเซเว่นนะคะ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ร้านสะดวกซื้อ แต่เป็นองค์กรที่ใส่ใจโลกและสังคมอย่างมากด้วยค่ะ สุดท้ายนี้แล้วนะคะ การรักโลกไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยค่ะ แค่อาจจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ อย่างเช่น การลดใช้ถุงพลาสติก การที่เราแยกขยะ อย่างเซเว่นนะคะ ก็จะทำให้เห็นได้ชัดก็คือ เสื้อพนักงานหนึ่งตัวค่ะ จะสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน การที่เขานำขวดพลาสติกรีไซเคิลมา แปลเป็นรูปเสื้อพนักงานนะคะ ก็เป็นตัวอย่างของการนำแนวคิด Seven Go Green มาสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันรักโลกแล้วก็หากลดการใช้ถุงพลาสติกหรือว่าแยกขยะได้ก็อยากให้ช่วยกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ